เมาเต็มร้อย เมาเต็มร้อยแล้ว อ้อยใจทำไมต้องเมา ก็กินเหล้าแล้วก็เมาสิทีถ้าอ้อยใจทำไมต้องกิน ก็นี่สิมันมีสิที เล่นแพ้แม่ทักก็ดี เป็นนี่อ้อยต้องลงใจ ก็ตั้งใจทำมาหากินนะก็ต้องกินอะไรคุณอยู่แล้วไป
เพลงใหม่ค่ะเป็นเพลงใหม่พี่น้องเพลงโชว์ เป็นโชว์ใหม่ของป๋อมแป๋มกับพี่น้องฮักแพง
ก็ตั้งใจเปิดร้านเปิดตัว ลูกหัวไม่ห่วงไม่มีใคร จู่ๆเป็นนี้ได้ไง อ้อยใจจะเล่าให้ฟัง รถเก่าก็เริ่มดัง รถก็พังซ่อมไม่ไหวซื้อรถใหม่ ดาวแต่กว่าแล้วก็มาโอ๊ยผ่อนไม่ไหว จะดาวหา ไว้หนึ่งหลังจะใช้ตังเลยต้องหาต้องเรียกแม่ ต้องตัดถูกพองานชุกโอ้ยหาบแม่ขาดพองานน้อยเริ่มเป็นนี้ด้วยเหตุนี้อ้อยจึงมา เมาเต็มร้อยอยู่แล้ว เมาเต็มร้อยอยู่แล้ว ยกยาหนึ่งโชคนะคะ อ้อยใจทำไมต้องเมา ก็กินเหล้าก็เมาสิที ถ้าอ้อยใจทำไมต้องกิน ก็นี่สิมันมีสิที อะไรแค่แบบเขาก็ดี เป็นนี้อ้อยจึงภูมิใจ ใจทำมาหากิน ก็ต้องกินต้องทนไป ก็ตั้งใจเปิดร้านเปิดตัว ลูกหัวไม่ห่วงไม่มีใคร จู่ๆเป็นนี้ได้ไง อ้อยใจ จะเล่าให้ฟัง ซื้อรถเก่าก็เริ่มดัง รถก็พังซ่อมไม่ไหว ซื้อรถใหม่เจ้าแต่กว่าแล้วก็มาโอ้ยผ่อนไม่ไหว จะหา ไว้หนึ่งหลังจะใช้ตังเลยต้องหา ต้องเรียกแม่ ต้องตัดชุกพองานชุกโอ้ยหาแม่ขายพองานน้อยเริ่มเป็นหนี้ด้วยเหตุนี้อ้อยจึงมา เต็มร้อยอยู่แล้ว เมาเต็มร้อยอยู่แล้ว
เมาเต็มร้อยอยู่แล้วพี่น้องเพลงโชว์ใหม่
ต่อเลยต่อเลยต่อเลย ต่อเลยสิครับ
ที่จริงเพลงนี้มันต้องร้องสามคนเลย
เดี๋ยว 13 ตุลามื้อนี้
แต่ว่ามันเป็นคีย์ผู้หญิง
งาน
ถึงเพลงเลยร้องไม่ได้
ขายวันสวรรคตของ
จริงเพลงนี้สิมีเจ๋งเป่งนำพี่น้องแต่ว่า
ในหลวง 13 ตุลา
เจ๋งเป่งร้องบ่ได้เอ้ยร้องบ่แม่นร้องบ่ได้หมายถึงคีย์มันเป็นคีย์ผู้หญิง
ที่
ก็เลยเหลือสอง
เพลงนี้ต้องมีสาม
ฮะ
เพลงมาหันมันต้องมีสามคน
คือบ่บอกพ่อ
เอาอ้าย
จะไปร้องท่อนไหนเอาพ่อ
เมาเต็มร้อยกันน่ะ
เมาเต็มร้อยอยู่แล้ว
ก็ซ่อมไปแล้ว
เราซ้อมไปทุกเพลงเด้
ผู้ใดเด้ออย่า
เมาเต็มร้อยอยู่แล้ว
มันบ่ล่ะ
มันต้องเต้นด้วยนะ ซื้อรถเก่าตอนเริ่มดัง รถก็พังซ่อมไม่ไหว ซื้อรถใหม่ ดาวแสนกว่า แล้วต่อมาโอ้ยผ่อนไม่ไหว ซื้อทาวน์เฮาส์ได้หนึ่ง เป็นเอามากอยู่นะ
เดี๋ยวเรามา
เบิ่งกูเตยเบิ่งกูเตยเฮ็ดเป็นตาง่ายเป็นตาง่ายบัดไปเต้นนำเขาเฮ็ดบ่ทันเขาจักท่า
พ่อ พบตัวแดนแล้วเด้
เดือนใด
แดนที่มี
เดินดาวลุ่ง
แสงเปล่งประกายออกมา
ผู้ใด
สามยุ้มสิบของเขาจับจองเป็นอย่างดี
ผู้ใด
ร้านโซมิด
บอดฮอดเพิ่นเด้เอาลงโซเชียลแล้วปล่อยออกไปแล้ว
เอาสนใจอยากได้น้องมาเป็นอยากได้น้องมาสอนเต้น
คนเบิงเกือบสอง
ให้ทีมแดนของเรา
เป็นหัวหน้าแดนไปเลยบ่อ้าย
แมนเป็นครูสอนเต้น
คนเบิงเกือบ20,000น่ะ
อยู่ในไส
งงมากไอ้กระป๋อง
แมน
ใน TikTok พี่น้อง
ตอนนี้กำลัง FC กำลังติดตามเยอะนะคะ character คือเขามี energy ในการเต้นเขาสนุก
ใบ้ชื่อหน่อยใบ้ชื่อหน่อยขออักษรย่อเลย
ได้แล้วได้แล้ว6 โมงเย็นอย่าลืมนะครับซิงเกิล
ซื้อยังล่ะ
น้องเข้มข้น
โดนเข้ม
เขาดึงตัวมาจากลำเพื่อนโชว์เลย
เอาล่ะซุ่ม
แมนค่ะ
สื่อตัวเลยพี่น้อง
เก่าบ่ต้องซ้อมดอกข้ามไปโลด มันได้แล้ว เลือกซ้อมเอาแต่ซุมใหม่ๆแหม
โซ่ไหมเนาะ
แม่น
โซ่ไหม
ให้มันแน่น เพราะว่าซุมเก่ามันใช้งานมาแล้วนะ
ซุ่มเก่ามันซ้อมแล้วไงซุ่มเก่า
แม่น
อ๋ออ่านบอมแบมพอตัดไปเพลงเมลอนเลยเนอะเนาะพี่น้องไปเบิ่งเพลงเมลอน ต่อจากนี้
มีหล่อนบ่
แมนเมลอนไทยไว้แต่ว่าเสียวมาร่วมคลิป
อีกะล่อน อีกะล่อน อีกะล่อนอีกะล่อนอีกะล่อนเอยอีกะล่อนอีกะล่อนอีกะล่อนเอย
ปอมล่อนปอมล่อนปอมล่อนแล้ว
ไม่ใช่ อีกะล่อนอีกะล่อนอีกะล่อนเลย อีกะล่อนอีกะล่อนเอยเอยอีกะล่อน
เอียงอีกะล่อน
แต่มันกะล่อนนะอีอันนั้นยืนหน้าเวทีนะ อีหล่ากะล่อน
กะล่อน กะล่อนกะล่อนกะล่อนเลย
เอา
กะล่อนกะล่อนกะล่อนเลยอ่ะอ่ะ
ตอนแรกวันไหนตอนแรกโปรแกรม
ละมาบาด
กินหมูกระทะ
ี บ่ไปกินอ้วน ไปกินใจ ก็ที่เดิมที่เดิม
ถ้ากินตรงเนี้ยจะเลี้ยงแต่ว่าถ้ากิน
เอากินตรงนู้นก็ได้กินตรงนี้ก็ได้เดี๋ยวแหละไม่มีปัญหาหิวตรงนี้แหละพี่ว่ากินตรงนี้มันอากาศดีเรียกว่าหิวเขาแง่กินเขาเดี๋ยวเจ้านั่นแหละกินด้วย สวัสดีครับ จังตอนนี้ก็จะไปส่งจังโมงนะ
คือพ่ออุ้ยอ่ะให้ตังค์มากินหมูกระทะแต่ไม่มีเพื่อนกิน
อ๋ อได้กิน ทั้งไหมทั้งไหม พวกตาบอดไม่ใช่เป็นเออนะ อีลีนเหรอทอม
เอาพี่น้องเดี๋ยวตัดไปเลยค่ะพี่น้องตัดไปเลเมลอน
บ่ได้บายบ่ได้ไปเยี่ยม โอ้ยอะไรก็ไม่รู้อะไรทุกสิ่งไม่รู้แค่เอาดอกเดียวว่าเพลงที่คุณต้องเป็นไหมโอ้ไม่รอแม่ผมมันเป็นอยู่ แล้วมันเป็นไปได้ไงวันนี้จะเอาผัวใหม่ เมลอนเมลอนเมลอนเลย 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 เมลอนเมลอนเมลอนเลยเมลอนอย่างนี้สิเว้ย